ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน
ไอ้นึงแล้วรอ รอก็ซื้อหยิบ
Official จากแอดมินค่ะพี่น้องป๋อมแป๋มหลับไปแล้ว
อุ้ยพุ่นอ่ะ
สวัสดีพี่บัตค่ะ
สวยอีหลี
พระเอกเอ็ม
คอนเซปต์
วี เจอกับ
ไผจะเป็นหยังเอาไผจะเป็นหยังเอารอติดตามพี่น้อง
เอา
แล้วแต่หัวปอดไม่เสียเป็นเหรอโอ้ยลูกสาว
มาแล้วเจอกันแล้ว
ลูกสาวของงามบอพี่น้อง สวัสดีคนดูสามพันคน
โอ้ยอะไรสดเดียว
โอ้ยไรสดหัวศูนย์
เออ
เอากินน้ำกินเออ
นี่โทรศัพท์บ่ห่อนเลยการที่ก็ไรได้วะ
ป้า ดพูดอะงามบอพี่น้องลูกสาวงามบอ
มาเก็บตัวเสือ
พูดอะเว้าเป็นอยู่บ่ลูกเว้าเป็นบ่
เป็น
เออเว้าเป็นอยู่เว้าเป็นอยู่เว้าก็เป็น
ว่าก็
มาแต่ไสนี่มาแต่ไสนี่
เจ้อุบลจ้ะ
โอ้ยบาทเดียวกันหาเด็กกัน
เนี่ยคือมาคืออุบล
เดี๋ยวคนอุบลคือกันคือ คือบ่าคือกันแต่อยู่อำเภอไหน
เพื่อนน้ำยืนค่ะ
โอ้น้ำเยินบนทะลิกน้ำเยิน
น้ำเยื่อนเฮาไปล่ำอยู่
อืม
โค้งเจียม
เนี่ยน้ำเยื่อนเฮาบ่
อืมจ้ะ
ของเกี้ยม
เจียบ
อันนี้ยุคของเกี้ยม
กูกินกะจิออกได้เนาะนะครับ
ฟ้าโทรศัพท์ข่อยบ่ห่อนเลยตายตายตาย
ฮอดฮอดอีหลีอันนี้บ่ได้
แม่นมันเป็นโอกาสหลอน
ไม่ได้เลย
มากับไผ
มันก็น้องสาวจ้ะ
ป๊าดข้าอยู่ในยังยังมีพี่น้องอยู่เนาะ
วันนั้น
ลูกพี่ไอ้ลูกพี่เพิ่นเป็นลูกพี่อะ
โอ้
ยายข่อยมีบุญครับจะว่า
เป็นหยัง
ข่อยติดต่อบ่ได้ข่อยใจออกแล้วบัดนี้เห็นก่อนมือเดียว โทรหาข่อย
อืม
อันไม่ทางทางหาเจนมีหนุ่มบ่ค่ะแม่นครับ เออนั่นหนูเป็นนั่นญาติเพิ่นเป็นน้องเพิ่น
หลอดไฟบ่ลูก
จ้ะแต่ปวดยังขึ้นก็ผีกระสือจ้ะ
ก็เลยโอ้ ย ติดต่อให้แน่ซั่นดอก
แต่ก่อนเขาลงติ๊กตอกก้นแซ่บอกหลาเขาอย่าผีสือจ้ะ
โอ
บอกหน่อยมันเห็นแม่เอาผีกระสือมาเล่นน้ำมันหยังมันว่าจ้ะ
้ อื ม
จิมิงว่าผีหยังค้นนี่นี่วะ
เจมิงนะครับเจมิงดาวติ๊กต็อก
เจ มิ่ง
จากอุบลราชธานี
จิมิงตัวจริงเสียงจริงจ้ะ
ท่องสุคูณให้เพิ่
จริงจริง
มันเป็นตัวปลอมเนาะค่ะ
นฟังนะ
อืมเว้าก็ได้พี่น้อง
ท่องสุคูณก็ได้เด้ค่ะท่องสุคูณฮอนแม่หาล้าน
เว้าเป็นอยู่ ฮะ
ท่องสุคูณฮอนแม่หาล้าน
แม่ท่องคุณเลยนะ
ท่องให้เพิ่นฟังเนี่ย
ท่องให้เพิ่นฟังไง
อย่าต้องแล้วมันโดนเหงาจ้ะ
โอ้มันยาวเนาะ
ต้องต้องซื้อมูมันจึงเร็วนะ
โอ้แต่งตัวจะสิมาแต่อุบลพุ่นบ่เขาคือให้ขึ้นรถ
จ้ะ จะคนแหนมเบิ่งวัดบาน
เออโอ้เขาก็แนบตัวเนาะไปบ่แนบก็แสดงว่าบ่ปกติแล้วเนาะ
อ้วนหัวมาเลย
แต่หมากะเห่าได้นี่
เมนมาดมตูดมันกับหมา
ดีต้นบ่
ขนาดจะง่วงอยู่ปากใจยังมาเปิดกางเกงออกมาดมตูดโอ้ยอย่างนั้นขนาดง่วงยังมาหยอกว่า
โอ้ยงออยู่ภาคใต้พุ่น โอ้ อยู่ภาคเอ้ยงออยู่ภาคใต้เขามาเปิดอยู่อุบลมาแต่บกวงบกไก่กะให้เขามากินอันปิ้งไก่นี่ก็ได้โอ้ยอยากกินปิ้งไก่มาสิมาไก่ปานนี้
ว่าแต่คน
มันมีแนวกินอืมปลอดเผาไว้เถอะบ้านเจ้ามันมีอย่างบ่ตัน
บอ
เออนี่โหนไว้
สวยเนาะ
จ้ะอยู่ปากใต้มีคนคิดถึงจ้ะไปดังมากอยู่ภาคใต้เป็นจ้ะ
บ่คือบ่ไปไปถือระเบิดที่พุ่นโลด
เดี๋ยวเป็นหน้าบอกดังด้วยเอ๋
ยายไล่เจอลูกสาวแล้ว พัดพากันมาสี่สิบกว่าปี
ให้เพิ่น
นี่ลูกไม่ผัวไปลูก
ผัวเมียก็จะเสียชีวิตแล้วจ้ะ
โอ้ดีแล้วล่ะ
ผัวตายค่ะ
ถือว่า
ผัวตายปีกายผ่านมานี่จ้ะ
ผัวตาย
ถือถือว่าเขามีบุญหลายอยู่
จ้ะ
เขาตายก่อน
เพิ่น
ทายสิ่งอยู่บ่นี่
บ่ทันได้ถ่ายชุดข่อยมาบ่ฮอด
เฮ็ดจังได๋บ่นี่
กระไทยอันนี้ก่อน
อ๋อ
จังสิสิงน้ำกลน
อ๋อ
ชุดมาฮอดยามใดคือพักกองสิง
อ๋อ ก็ขอกระซีสิ้นสองสิ้นนี่มั้ง
ข่อย ข่อยจนเหยือ
ใช่ไหม
บ่บอกจะมาหลอกถาม
โอ้โทรศัพท์ฮ้อนมากเลย
แม่นบรรยากาศมันร้อน
แม่นนั่งอยู่นี่แห้งฮ้อนพี่น้องฮ้อนนะอีผากนี่ก็แห้งเลย สู่เขาย้ายไล่อยู่มั้ย สู่เขาบ่ได้ดอก นมเขาใหญ่กว่ายายยายบ่มีนม
ไปหากันแล้วพี่น้อง
ยายบ่มีนมดอก ยายมีแต่หู หู
หูดีบ่
ป้าเขียวเนาะ
เขียนเองจะบ่ได้ซักเกี่ยวเลยจ้ะ
เออเขียนเองก็ดีแหละเขากับหน้าตามาก
เลอ
เหมือนแข่ง
แม่นจ้ะผู้อื่นแต่งให้บ่คือบ่เมียดจ้ะ
อื
นี่
ม ทอรถไอเสียบ่แท้ไอเสียบ่ คือคนมาหนึ่งบ่คนมาหนึ่ง โอ๊ย
โอ้ย
พี่น้องก็จะกับหัวเนาะ
มันสิบ่หัวเนาะ
คนเมืองหลายปานใด หัวแล้วหัวอีกหัวอีกฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เอาย่ามไหนเขาสิมาในห้อนแล้วเด้อนี่
มาในเพิ่นไปเตรียมสถานที่แล้ว
อยู่ทางไหน
อยู่หน้าบ้านแพง
เขาต้องไปหนาบันแพงคุณบ่นี่
แม่น เดี๋ยวเฮาขี่ซาเล้งไปให้เจมิงครับ
<laughs> โอ๊ยกูบ่ขี่เด้อกูย่างไปดีกว่า
ไกลอยู่เด้อ
ลูกปิดหีในหีออก
โอ้
หีออก
โหชีวิต
หีออก หีลูกออกปิดไว้มันจะขายบอก กูเองบ่ถึงเลขอยู่ โอ้ บ่ซื้อได้เลขวันนี้
ไอ้วะ
เศร้าบ่ซื้อแล้วมื้อเลขวันนี้บ่ซื้อแล้วเห็นหีอีมิ่งแล้วกูบ่ซื้อ
โอ๊ย
หีหีจะได้เป็นก่อน
โอ้
พอปี อยู่บ้านเฮ็ดหยังเฮ็ด TikTok บ่
บ่จ้ะหาสมโทรทัศน์พัดลมจ้ะ
อืม
โอ้สร้างซ่อมบ่นี่
แม่นจ้ะเก่งกูผู้ชายจ้ะ
สอมไหนเด้อค่ะไม่เพิ่นสอมเลยค่ะ
คือบ่ซ่อมเจ้าของแน่ ซ่อมเจ้าของ
โอ้ยเมื่อย
อะไรกันวะอะไรกันวะกันวะเนี่ย
คลิปกันได้ครบแปดนาทีอุบาท
โอ้
อ้าว สองพันคนเบิ่งแล้ว
น่าคนเล่นอยู่
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
โอ้ยหัว
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
สิบสามครับ
เทิงเถาเทิงบอ
สิบสามเมษาบ่
สิบสามเมษา
โอ้ทั้งเขาบ่สดใส
สดใส ปล่อยเพลงวันที่สิบสามใช่ไหมครับพี่
สิบสามเมษาครับเก้าโมงเช้าที่ช่องสาวนั่นเพิ่นอีดี
สิบสามเมษา
นั่งรถโดยสารมาบ่
เรคคอร์ด
จ้ะ
เขาให้ขึ้นอยู่เนาะครับ
แม่น
อุ้ยโทรศัพท์ห่อน
ห่อนห่อนเจ้าหน้ากระดาษ
บ่รับดอก
ลงลงลง
ฮะ
ลง
<laughs> บ่เบิ่งไปอีกจักข้าวก่อนเพื่อจะให้ไปใส่กระฟ้าไปต่อสูงกูฮ้อน
แล้วเตรียมอยู่
หีเมือกหมดแล้ว
เจมิงสิ เจมิงสิเปิดกันมาต่อชุด
อืมโทรศัพท์ก็ร้อนมาละ
ปา
ลงแบบเดียวคนโกดสองลอยเนาะ
ไปอาบจ้า ไปอาบเดี๋ยวนี้ หน้าเดือบ่แต่งติ ก็สิ่งเข้าสิ่งก่อน เต้นนี่เราเพื่อร้องเพลงนี่
เดี๋ยวเขาลง
เอาคือว่าสูตรบ่ทันมา
เลี้ยวเลี้ยวมันมาน้ำกล สรุปเปล่าแต่ง สิบนาทีมันแล้ว
เขาแต่งมาอย่างดอกหนาเขางาม
เอาให้เครื่องชั่วโมง
คิวนี่มาแต่อุบลมาได้นี่รถไก่สิเมิดแล้ว ลมพัดขี่รถพัดลมเพิ่งรถแอร์ลูก
เอา
เอจ้ะ
มาถอนให้เอาพี่น้องเอาสำเนียงครับผม
ฮ้อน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 
ปั๊บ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 
ติดตามเจมิงติดตามทางใดนอ ลงทงเลยมา
ติดตามเจมิ่งที่ TikTok ป่ะค่ะ
ปิดหีเด้อลูกปิดหีเด้อพยายาม พยายามให้หีออก
พี่อยู่บ้านแพงเนี่ยมาหาหน่อย
พยายาม
ถ่าย เอ็ม วี นะสิวันนี้มันเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้เขาอ่ะ
ฮะแต่งตัวแม่
นางเอกเขานั่งอยู่นี่เขาบ่ได้ว่าหยัง นี่นางเอกเขานี่
ไอ้เกเด้ ไม่คิดว่าไม่ผิดสูตรผิดเออ
ไม่จะแต่งหน้าตลกนะคิดยากมากมันยังมันแต่งไงมันก็ไม่ตลกหรอก
ไม่ไม่มันแต่งง่ายอยู่แล้ว ไหนมาดูสิ
นี่เอาแค่สบายเกมมิ่งนี่
ใคร เขาวัดดีนั่น นั่งหัวอยู่นี่ล่ะ โอ้ย
มาแต่งหน้าตลกให้หน่อยเร็วๆ
แท้ๆผู้ใดเห็นบ่
จริงเหรอ
โอ้ยเขาเอาเห็ดเป็นเสร็จแล้วเขาเอาผู้ดีตางามมาเห็ด ผู้เจ้า
เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละคนทำงานก็จะทำงานไม่ใช่คนว่างงาน อะไรนะ ลืมเอามานะสิ อ๋อตอนเย็นเหรอโอเคงั้นพี่จะได้บอกแม่ไก่ว่าไม่ต้องเอาลงมา จะมาใช่ไหมอ่ะ โอเค
อุ้ยนางเอกตัวจริงมาแล้ว
แปลลงมาไปแปลลงมาไป
พระเอก
นางเอกจ้า ตัวจริงเลิศ
เออฉันอยากขึ้นหนึ่ง
เอาสรุปเลยทายจักโมงนี่
ใช่เพิ่น
ใช่เนี่ยแล้วเลยก็ได้
บ่
เออนี่เพิ่นอันนี้แล้วเลยนะ
ไปเฮ้า ลงทง หาอะไรงัวอะไรคุ้ยตัว
ก็ซ่อมพัดลมให้แน่ ไปให้กล้วยไรหรือ
หาคุ้ยอะไรเด้อ
เอาไปให้กล้วยไร
ให้เจมิงแลนด์เนาะ โอ้ย น็อตหลุดนี่เฮ็ดจังไดนี่โอ้ยน็อต ขันหีแม่ น็อตหีหลุด
เจ๊จะขับจิมมันบ่ถ้างั้นเดี๋ยวเอาอีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวเจ้าขับออกไป
เป็นจ้ะ ได้จ้ะ
ผลเลย
โอ้ยกูเอารถกูไปเด้อ
กระโปรงกระเป๋าเอาไว้ใส่เอาไว้รถไถก็ได้
เบิ่งหน้าอีนี่ครับสามหลอกกูบ่บ่สวง ครับเป็นอีหลีบ่
เป็นจ้ะ
เป็นค่ะหนูก็ขับได้อยู่ฮัลโหล
สามร้อยยังสามร้อยหรือว่าซาเล้ง
รถพ่วง
ซา
ได้เลย
ซาเล้ง
เล้งจ้ะ
อยู่สารคามพี่เป็นหยัง
บ่พาทีมแขวตัว
เดี๋ยวไปขี่ออกมาก่อน
ข้าอยู่ดอกมึงมันมีแขว
เดี๋ยวไปขี่ออกมาก่อน
เป็นหยัง
แบนแบนแบนมันอีกก่อน
โอเคค่ะพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
เราบ่มีคนส่ง